สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พี่น้องอยู่กับบ่าวเฒ่านะครับ กับช่อง วาซันเด YouTube Channel นะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะครับ เบ็ดเหยื่อลอย เหยื่อปลาเข็งนะครับ มาลองทดสอบเบิ่งมื้อนี้นะครับ ใส่เหลาเบ็ดมาใหม่ๆ นะครับ มาลองใส่เบิ่ง เอาว่าสิได้ปลาบ่นะครับ นี่นะครับ ใส่เบ็ดเหยื่อลอยนะครับ เหยื่อปลาเข็ง เฮ็ดเบ็ดมาใหม่ๆ นะครับ มันลองเบิ่ง <laughs> 30 กว่าหลังเนาะ ลองใส่เหยื่อลอยเบิ่งนะครับ ว่าสิแซมเปิลมาเบิ่งดูสิ คือบ่ มือใหม่หัดใส่เบ็ด <laughs> เดี๋ยวมื้อแลงฮู้กันได้บ่ได้ สำหรับเหยื่อลอยมันก็สิบ่ค่อยดีปานใด บ่ค่อยเท่าเหยื่อขี้กระเดือน แต่ว่าอาจสิได้ปลาตัวใหญ่ ถ้ามันมีปลา
โอ้ย อันนี้ก็ได้
จับมันแฮง
จับแฮงอยู่ มันบ่ถืก ปลาเข็งก็ตัวใหญ่โพด
สำหรับคุณผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องให้นำแน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันนะครับ น้ำคือนิ่งคือเงียบแท้เนาะ มีปลาบ่เนาะ
ปลาค่อใหญ่มักน้ำนิ่ง
หม่องใดมีน้ำต้องมีปลาแม่นบ่
มีน้ำมีปลา
สำหรับหม่องเฮามาใส่นี่นะครับ ก็เป็นหม่องเก่านะครับ ที่เคยมาคลิปก่อนๆนี่นะครับ ที่มาใส่มองใส่สุกดึงนำเพิ่นนะครับ มื้อนี้ลองเอาเบ็ดมาใส่เบิ่งนะครับ พิกัดก็อยู่อำเภอทุ่งฝนนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ หลายคลิปแล้วนะครับ ที่ลงไปนะครับ พี่น้องอาจจะสงสัยว่า ไอ้หนองนี่มันอยู่ไสน้อนะครับ บ่าวเฒ่าอยู่อำเภอทุ่งฝนนะครับ อยู่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ลองเบิ่งนะครับ สิมีปลามากินเบ็ดให้บ่นะครับ เหยื่อก็เป็นเหยื่อปลาเข็งซ้ำนะครับ
บ่ได้ก็หมกปลาเข็งกิน
บ่ได้ปลาใหญ่ก็สิหมกเหยื่อล่ะกินมื้อนี้
กินเหยื่อนี่แหละ โอ้ย น้ำตัวนี้
โอ้ย ไม่ใช่ปลาอะไรเนี่ย ไม่ใช่ปลาเด่น ไม่ใช่ปลาเด่นนั่นนะ ครับ ตอนนี้ก็ขอใส่เบ็ดให้มันแล้วซะก่อนนะครับ เดี๋ยวกินข้าวแลงแล้วค่อยมายามเบ็ดนำกันครับ
โตโลด ว่ามันผากเขาออกน้ำ
<laughs> ปลาว่าเปลี่ยน
คันแกะได้แกะโลด
แกะโลดบัดนี้ แกะ เออ
เอ้ย ท่านหลานน่ะเห็นบ่เนี่ย เออ โอ้ คือละบัดนี้
เนาะ
เออ เออ แกะ เออ
มันคือบ่ติดเขา เขาคือบ่มีเกียร์
ก็ซ่างมัน แต่ว่าได้กินแก้เบาหวาน
ว่าแต่ได้กินตอนนี้
เขาว่างั้นว่าเกียร์บ่ติด
จักมีฮอดเกียร์ฮอดเกลือตรงนี้
บ่แม่นดอก เป็นน้ำผู้ปอก
ตาย
เขาทั้งก้น มา มา ยายแก้เบาหวาน
เดี๋ยวได้กินบ่ เอามีแล้วน้ำเนี่ย เดี๋ยวเราอยากน้ำเขา
บั้งข้าวหลาม
บั้งข้าวหลามแซ่บ น้ำก็พอได้อาบ
เริ่มกินทั้งปากมันจังเป็นหมอลำ
เฮ้ย
แต่ได้น้ำหนักแล้วแต่บ่กิน
จำยังของตูนปูนอยู่เนาะบัดเนาะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะข้างหลังมันยกมือไว้ๆอยู่น่ะตุยน <laughs> ยกมือไว้ๆไว้ๆอยู่
กินอยู่บ้า
พอเด้อ
มื้อสองนี่จอยมาแล้วเหลียวจอยงับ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 อยู่
บ่กิน
มันอยาก
หมากินกะทิไปเด้อ ขนโลนเด้อ ใส่แล้วล่ะครับเบ็ดตอนนี้มากินข้าวแลงก่อนจะมาสิไปยามนะครับ แล้วกินแลงกับเงี้ยปลานั่นล่ะเงี้ยใส่เบ็ดแล้วล่ะ ครับน่ากินแลงครับ
ตำบักหุ่ง
หมกปลาแล้วตำบักหุ่ง
หมกปลาตำบักหุ่ง
ครับกินข้าวแลงนำกันเด้อจังนั้นก็จะไปยามเบ็ด
หมูปลาเอ้าโอ้นี่เด้ต้ม
เออต้มปลาก็มีพุ่น
ต้มปลา
เอ้ยอยู่น้ำห้วยน้ำหนองเนาะ
ไม่กับตำหุ่ง
อยู่น้ำห้วยน้ำหนองเลยกินแต่ปลาเอาไอ้น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ปลาไหลเด้
ปลาหลายถ้าไปใช้มื้อนี้มันจะไปยามอยู่เอาเงี้ยมาบกกินก่อน <laughs> เอาครับกินข้าวแซ่บกันแล้วก็ไปยามเบ็ดครับ นี่นะครับบรรยากาศนอนทงเป็นยี่ละ
ต้มบ่ต้มน้ำก็มาต้องตำหลายพอด้วยด้วยกิน
บัดบ่เคยกินน้ำแล้วเขาก็กินหมักสมนี่แหละบักตำเบี้ยเลย
ต้องกินบักนาวเลย
เอาเขาก็กินข้าวเจ้าวันนั้น
ข้าวเจ้าจะกินบ่
ว่าละเขา
มันได้หุงแล้วมันบ่ได้เบิ่งเขา
เจ้าก็ปีบางเด้เนาะ
อืม
เอาหุงสลักแก้วกับปีบางเด้เนาะ
วันนั้นมาเขาก็บ่หลายที่เพิ่นว่าให้เจ้า
อยากจะเขากินน้ำบ่
นี่หมอ
ของเขาดำเอาสูเสียงก่อน
หุงเขาแล้วเด้อก็บ่ว่าก็สิเอาปิดของเขาด้วยกินข้าวหุงตัว
เอ้าเด้อนี่ใจจานนี่ปะเอาช้อนนี่
แซ่บบ่พ่อใหญ่
ครับอยู่ครับ
กินกับหุงก็ตำหุงมันแซ่บบ่ตัวเนาะ
เอาไหมวะ
เดี๋ยวมันก็เอาอยู่
กล้องเขา
จอง
กล้องเขาอยู่นะ
เราหุงเขาโบราณ
หุงเขาครับโบราณบ่หุงใส่หวด
เออหุงอยู่ตรงหน้าเด้
อันนี้วะ
กินกันกินกันกินโบราณเขาเนาะ
เขาตีไว้เรียบร้อยแล้วนี่ เออเห็นว่าเนี่ยพันลำอมอยู่นี่แล้วให้งานทำ
โอ้ดวงไงตัวนี้
เอาเบอร์16เว้ย
ซ้ำเฮาใหญ่กว่าของเฮาเนาะ
คุณแม่คนแรกยังลงไปพุ่นปังนึงเขาตีไป
นั่นแหละยิ่งทางละ
ใส่ นี่ละเบ็ดห่อนี่แล้วว่าถอดออกให้ตายนมันยังน้ำแน่เพราะว่า มันก็บ่แข็งแรง ถอดเสียบไหม
ถอยมันจมน้ำรถเตะ
เออเสียบมันลงไปอยู่ประมาณจักขอมือหนึงพุ่นน่ะ เพื่อปลายเบ็ดมันดีดขึ้นเออนั่นน่ะมันสิบ่ตาย
ตายวะตายบ่เงี้ยตายบ่บ่ตาย
อัน นกเป็ดบินขึ้นบุ้ม น้ำพุนอีหลีปลาขาวน้อยหลาย
เต้นติ
เออ2 เส้น3 เส้นนี่เต็มอยู่นี่
ปลาดุกหนึ่งตัว
หัวโปโป
เห็นบ่เห็นแล้ว
ไม่เพิ่นดอก อุ้ย
ดึงแห้งปานนี้
รุดไปวะ
บ่รู้อะ
โอ้ยมาคลองใหม่ตัวนะ
เออต้องเอามาเสียบตรงนี้ แสดงว่ามีต้องกินด้วยนี่
โอ้จะมาลังคันสิหักมา
อืม
ข้อแล้วเนี่ย
ต้องเอามาเสียบแถวๆนี้ อยากอยู่
ต้องไปปลดดูเลยต้องเหยียบมันก่อน เหยียบ ของบ่
มีแล้วกินนี่ แต่ว่ามีแล้วกินว่ากันนี่หรอก
กินแล้วปลาข้อแล้ว
ต้องเอามาเสียบข้างนี้นิดนึง โอ้เกือบได้แล้วพี่น้องอีกนิดเดียว
หลุดไปแล้วติคอ จุดขั้นเบ็ดสิหักเว้ย
เดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียว นึกว่าปลาเข็งมันไปเหรอ
บ่บ่หรอก
บ่แม่นหรอกเนาะ
มันบ่ดึงคันเบ็ดไปปานนั้นดอก
อยากเออ
โอ้
ตกตามตัวนะ หลังสุดท้ายบ่นี่
ใช่อันนี้
นี่แหละปลาคอไงพี่น้องได้หลังนี่แหละที่แรกนะ เอ้า
เสียบไหม
<laughs> ปลาลอยคือนะปลาลอย โอ้ย
เอาเดี๋ยวไปทางพุ่นให้พุ่น
นี่บ่
เดี๋ยวเออทางนี้มันใหม่หลาย
ไป มื้อเช้าเด้อพี่น้องเอ้ย เหลืออีกแค่ 30 ตัว
พวกอันน้ำอันนั้นหลายๆ นะ มองใช่ไหม มันมีอยู่ เฮาเบิ่ง
อุ้ย มัน
ยาม
ก็ฟังหน่อยแม่
มันได้อยู่เดี๋ยว
ห่วยนะ
จอย
โอ้ ก็จักสิเอาอ้วนทำไดเนาะ
มันก็จ้อยตาม
จอยอีหลีเด้ วันหนึ่งหั่นน่ะ หัวอันป้อซ้ำมัน ป้อซ้ำกำปั้น หัวซ้ำหอยจูบอยู่เนาะ
มันจ้อยตามเดือน รู้จักว่าเดือนมันบ่เต็มดวงบ่
กูออกให้แล้ว
ครับ เดือนเต็มดวงเลยหอยอ้วนเลย
นี่มันเป็นยังไง เออ นั่นล่ะ ใส่นั่นล่ะ จังซั่นล่ะ ยังค้างไว้รถมัน
โอ้
ขี้ข้านไปยกกระด้งไว้ ขี้ข้านไปยกกระด้งไว้ ว่าใส่กุญแจไว้ จังอยู่ของขี้ข้านยกอยู่หั่นล่ะ
โอ้ มาใส่เกลืองำแต่บัดนี้
ความมึงได้เท่าเด้อเนาะ
มันแต่หน่อย เอามันสูร่วม มันหน่อยอุดสูร่วมเอา
ไว้เอาก่อน
บ่เป็นหยัง มันสูตรเดียวกัน
มันเอาก็ล้างออกก็ได้
ยังอีก
มันสูตรเดียวกัน
โอ้ นี่จัดไปแล้วหนึ่งแต้มแล้วนี่
เออ จัดไปแล้วหนึ่งแต้มแล้ว
เนี่ยปลาเข็งตัวใหญ่
แต้มใหญ่
ๆ มันไปคิดมาแต่
เบิ่งแต่เงี้ยโลด เงี้ยปลาเข็งซ้ำสองมือ
ซื้อมาหน่อยอะนะ
อยู่ถึงโคกมันสิได้หยังเนาะ
บักหลอดมันเป็นตีอยู่หน้าโคกพูน มันเอามาอ้างมื้อนี้แล้ว เที่ยงมา มาอ้างอ้างอะ
อยู่หน้าโคกมัน
ก็เอาขึ้นเมื่อเลย
สามอัน
เออ ครับ
เอาไว้พ่นจักอันบัดนี้
ครับได้บ่
บ่แม่นบ่สุก เออ เนี่ย
บ่ซื้อ เท่าซื้อแล้ว เอาเท่านั้นล่ะพอแล้ว
ยังขึ้นเบิดละ
เอา ได้หญ้าก็บ่ได้ไปได้ ได้หญ้าบ่ได้เกี่ยวได้ว่าให้เสียลอง
สุกๆ ครับ
สุก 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 มันต้องสุก มันบ่แม่นบ่สุกเด้ มันฮ้อนๆ อยู่
ร้อนคืออะไรอ่ะ
ร้อนคือมัน
มาไปตำซ้ำเด้อ กินแล้ว
แต่ว่าหก
ผู้ใด
แต่ถืออยู่หรอก
บ่ฮ้อนดอกเขาเนี่ย
อยู่สิอันนี้เสียไปตำห้างเตียงก่อนที่เขาจะเกี่ยวหญ้า ปีนั้น โอ้ย
หวานหวาน
ตอดไป 10 แม่พุ่นเด้อ
เนื้อหวานนะครับ หวานหวานหวาน
หน้าฮ้านเด้อ อันยามมา
ไม่ว่า
เอาเปิดใส่ก่อน ก่อนสิไปบายน้ำได้นี่
ไปใส่บ่
เออ
มันสิหนาวดิ กินใส่มันหนาวดิ เขาว่านะ
เอ้ย มันหนาวหรอก ผู้เฒ่าก็กินหลายแล้ว
มาเดี๋ยวนี้ที่เลยบ่ได้มันจะเสียเมีย
นั่น โอ้ย สอนเอ้ย เบิ่งดีๆ เด้อ
บีแตกแล้ว
บ่ตายเมียสิ
ปาด เต้ย ปาด
เฮ้ย ไง ไงพ่อ บี บี บี
เดี๋ยวให้กิน
ตลอดอยู่แล้วล่ะ
ไม่บอกเขาหรอก ให้เองให้
เอิ้นอ้ายนี่
มาแม่ มาแม่
สอนมาเด้อ มาแม่ สอน
เอาเลย เอาเลย มาอาหารเลยมวนเทเด้เมียบอกครับ
อยากให้ได้กินน้ำกันหวานๆ นี่ล่ะ เออ จะไปกิน
เอ้ย ว่ากันเด้
มากินหวานๆ มันดีกว่ากินขมๆ
เด้อ กินยากเด้อ
นะครับ เอาไปยามเบ็ดนะครับ ยามเช้านะครับ เสียงพยาบาลเปิดเพลงเช้านะครับ ร้อน โอ้ย โอ้โห น้ำ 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 งูสิมากินนะ ว่ามันปลาดิน บ่แม่นตัวนี้ งูสิมากินปลาครับ คาบหางแล้ว ใหญ่แท้ ฮะ โอ้ย งูเลย ไปแม่ หนีแม่ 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 โอ้ บ่ยอมหนีเลย บ่ยอมวางเลย วาง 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 วางแม่ วางแม่ เอา บ่วางก็บ่วาง เอาไปทั้งสองเลยแหละ โอ้ โอ้ ตาย ตาย ตก เอามาเบ็ดสิขาดได้นี่ เบ็ดสิขาดได้นี่ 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 ตายซ้ำ งูกัดหางอีกต่างหาก มันเอาเหยื่อมาผิดครับ เป็นเหยื่อตัวใหญ่โพดนะครับ เพิ่นว่า คุณเซียนใส่เบ็ดมาเหยื่อตัวใหญ่โพด ต้องเอาตัวน้อยกว่านี้ เพราะมันหาบ่ได้นะครับ โอ้ย นี่ก็ของ โอ้ หลังนี่ โอ้ คักบ่นี่ บ่ค่อยถืกนะครับ แต่ว่าท่านถืกก็ได้ตัวใหญ่ เพราะว่าก็ได้เหยื่อปลาเข็ง เฮ้ย กินเลิก เกาะอยู่ดี หมานครับพี่น้องเอ้ย ได้ค่อใหญ่วันสิบ่ถืกนะครับ เพราะว่าพยายามเมื่อคืนนี้มันก็บ่ใคร่ถืก เหยื่อก็บ่ใคร่หล่อน ได้ปลาบ่กี่ตัวนะครับเมื่อคืนนี้ ยามมื้อเช้าก็คิดว่าสิบ่ได้ เพราะว่ามันบ่ใคร่หล่อนนะครับ เพราะว่าเหยื่อมันตัวใหญ่โพด ปลาเข็งที่ไปหามานะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ นั้น เพราะว่ามันหาบ่ได้นะครับ ตัวน้อยมันหาบ่ได้ มีเท่าใดก็เอามาเบิดนะครับ ปลาเข็ง มันเอาตัวใหญ่โพด เหยื่อมันใหญ่เกินขนาดนะครับ นี่ครับ ผลงานเช้านี้ครับ ได้สองตัว พอสมควรอยู่ครับ แต่ว่าหมานครับ โอ้ย จับเกียร์อยู่ เฮ็ดเบ็ดมาใส่เทื่อแรกนะครับ ก็ได้ตัวใหญ่อยู่ เมื่อคืนนี้ก็เผาตัวบักใหญ่นะครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้ ตัวนี้งูคาบตายครับตัวนี้ อ๋อถือว่าได้ ผลอยู่นะครับสำหรับเบ็ดก็ได้นะครับ
เบ็ดปลาโดเท่าไหร่ยามอยู่
ครับมาใส่เบ็ดมื้อนี้ก็ได้อยู่นะครับถือว่าหมานอยู่ได้ปลา สี่ห้าตัวนะครับเมื่อคืนนี้ลองดูเมื่อคืนนี้นะครับก็ เฮ็ดเบ็ดมาใส่ใหม่ๆนะครับอย่างไวๆมาใส่ไวๆนะครับก็เงี้ยก็เงี้ยใหญ่โพดนะครับปลาเข็ง หาตัวน้อยบ่ได้นะครับ หาได้ซ้ำนี้ ก็ยังดีอยู่ครับที่มัน ยังได้อยู่นะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับ ใส่เบ็ดของบ่าวเฒ่านะครับ เอาไว้คลิปหน้านะครับ สิเป็นหยังก็คอยติดตามกันเบิ่งนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องน้ำแน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับช่องของเขานะครับ ขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ผู้คนแดนอีสาน ชื่อกล่าวครานมานานนมธรรมชาติน่าชื่นชม สมหรือชื่อสุขใจหลาย ผู้คนจิตใจงาม